อุ๋ง
อุ๋ง มีตุ๊กตาอะไรขโมยขโมยของน้องมาแล้วกัน
เฮ้ย อยู่ไหนอันนี้อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดคุณ
อยู่บ้านน้อง อยู่บ้านมินนี่
อ่า
นี่
เออฉีดมาเป็นไงบ้าง
ของน้อง โอเค ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ
เจ็บป้าเจ็บป้าเจ็บป้าตอนฉีดเจ็บป้า
รู้สึก ไม่เจ็บนะ ก็เหมือนแบบเหมือนฉีดยาปกติอะฉีดวัคซีนฉีดยาปกติไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะ
ปวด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 
ไม่ปวดด้วย
จริงเหรอ
ก็แบบ ปกติอะคือแบบปกติเลยอะไม่ได้อะไร
อ่า
ฝันดีลาก่อนอ้าวมีคนงอนจะเข้ามาไหมเนี่ย ฝันดีลาก่อนเนี่ย
ปอไม่มาเหรอ
เดี๋ยวลองชวนไป
มีฟิลเตอร์กันหมดเลย ชวนสิ เฮ้ยแต่ EP นี้แบบ จิกหมอนมากเลยนะ
กดไปละ อะไรนะ
EP นี้แบบฟินมากเลยนะ
<coughs> อยู่แล้วปะ
เออนี่ดูยังเขินเลยอ่ะ
มี EP ไหนไม่ฟิน
เออชอบซีนหน้าบ้านมากเลยอ่ะชอบซีนหน้าบ้านมากเลยอะ
<laughs>
ที่บอกจะไม่ทำให้เสียใจอะไรอย่าทำให้เสียใจนะอะไรเอ้ย
อย่า
ดีมากซีนนั้นดีมาก
แหมแต่ อีกคนนึงโคตรปวดเลย คุณนีโอ
เอ้ยแต่ดีโอขำจริง EP นี้ขำมาก
โอ้ยนีโอนี่คือขำจริงไอ
เฮ้ยปอนบอกมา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 
เห็นไอฉากอันนี้ปะ ฉากที่ถอดกางเกงอ่ะ
เออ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 
แล้วก็ที่มันโยกๆอ่ะ
เดี๋ยวให้ปอนมาด้วยปอนมาด้วย
ไอกางเกงในอ่ะ
อืม
ที่นีโอมันโยนกางเกงในใส่ปอนอ่ะ แล้วปอนโยนมาใส่เราอ่ะอยู่พักหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่า
เราโยนใส่ กล่อง
ใช่เหรอ
<laughs> โยนไปโดนพี่เขา เออเลย จบเลยคัดเลย
ปอนบอกว่าปอนจะเข้าอ่ะปอนเข้ามาแล้วปะ
ส่งอินไว้แล้วนะ
ส่งมาแล้วปะเห็นปอนบอกมามา
ส่งไปแล้ว นาราวิท is unable to join ทำไมวะ
เน็ตช้าปะปอนเหรอหรือว่ายังไงวะ ปอนอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเขียนว่านาราวิท is unable to join
ปอนเติมเน็ตยัง
มันคงไม่
เอ้า
เฮ้ย
เบอร์หรอกมั้งจริงๆแล้ว
ฮัลโหลอันยองเป็นยังไง
เอ้ย
เออมันเป็นยังไงล่ะครับ
ไอ้อย่างนี้ต้องคบแก๊งไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมมาแป๊บเดียวประมาณ10
มีโม่ไม่มั่นใจ
นาทีครับผม
ไม่มั่นใจว่าไปตีแบดหรือเปล่าวันนี้เหมือนบอกว่าไปไม่มั่นใจว่าจะไปออกกำลังกายหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องคบแก๊งแล้วแหละ
ปอนทำอะไร
ชอบ EP นี้จัง
อยู่ยิ้ม
ชอบ EP นี้จังเลย
ทำอะไร
ยังไม่อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ
ยังไม่อาบน้ำไม่เป็นไรก็ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ EP นี้ดีมากเลยนะ
เอาเฮ้ยมาเฉย
ฮัลโหล
โอ้โห
เฮ้ยมา
อะไรกันเนี่ย
จริงด้วยวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูอับอายตัวเองกูไม่ไหวแล้ว
ทำไม
มึง
จากไหน
การเต้น รั่วมากเลยว่ะกู
โอ้
ดูตัวเองไม่ไหว
การเต้น
เฮ้ยแต่ว่า EP นี้น่ารักจัดเลยนะ feel good มากเลยอะ EP นี้ feel good จริง
เออ EP นี้ feel good จริงแบบ
เออน่าแบบน่ารักมากจริง
feel good ดีครับโอ้โหแน่นอนครับก็ผมอ่ะไม่ไหวแล้วต้องบอกรักนะครับ
เอ้ยคนมันข้างรักอะเนาะ
เก็บทรงไม่อยู่แล้วครับพี่เก็บทรงไม่อยู่แล้วอ่ะ คุมโดพามีนไม่อยู่แล้ว
เก็บทรงแล้ว
เอ้ยคนด่าผมเต็มเลยอ่ะคนด่าผมเต็มเลยว่าผมไปขัดจังหวะคุณเนี่ย
ดี มี
โถ่เอ้ย
โอโอเอนะจ๊ะน้อยๆนะ
โอ้คนด่าทั้งทวิตเลยว่ะเสียใจว่ะ
แต่ EP นี้แบบนีโม่ขำมากเลยนะแบบโอ้ ขำจริง EP นี้ขำลีโอจริง
จริงจริง
ไหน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 ก็เข้ามาแล้วอยากจะขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะ
พี่นุกบอกว่าดีแล้วได้เป็นตัวของตัวเอง
ขอฝากแบรนด์เสื้ออพอลโลนะครับผมแล้วก็แบรนด์น้องภูวินนะครับแบรนด์ชื่ออะไรนะภูวินไดแบล็กกับ
ครับผม
Dial Back เฮ้ยเปิดขายด้วยเหรอ
ไดแบล็กครับผมแล้วก็แบรนด์อพอลโลนะครับผมเปิด pre-order น่าจะ วันพรุ่งนี้ไม่ก็วันอาทิตย์นะครับผม
เท่าไหร่เท่าไหร่
แล้ว
อ่า
ตัวละเท่าไหร่บอกได้ไหมราคา
ก็อย่าลืมนะครับบอดี้โกฟนะฮะ
ไม่บอกครับผมรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอดี้โกไม่ได้เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ฝากด้วยนะครับผม
ใจเย็นใจเย็น
จะเริ่มเปิดใกล้เริ่มเปิด pre-order แล้วนะครับผม
อ่า
อ่า
ราคาเท่าไหร่ปอน
ไม่รู้อะครับ
บอกละ
รอดูนะครับผม
เอ้า
เอา ขายของไม่รู้
เอ้า
อ๋อเราบอกพรุ่งนี้เราบอกพรุ่งนี้จะได้แบบพร้อม
ราคาเลยวันนี้
เออ
กัน
รอก่อน
อ่
อ๋อ
รอก่อนรอก่อน
ลงเองพิมพ์เองครับผม
าโอ้ก็ไม่พูดให้เคลียร์เออ โอ้มีการปักด้วยโอ้
เฮ้ย เอ้ยแต่ของผมอ่ะ
โอ้โหเราแบบพี่จะฝากเลย
ใครที่ pre-order ไปวันแรกอ่ะเดี๋ยวพยายามจะส่งให้ก่อนสิ้นเดือนนะ
นะ
อืม
แล้วส่งแล้วนี่ส่งมาให้ยังให้พวกเราอย่างเนี่ยภูวิน สามคนเนี่ย
รอที่อยู่ของอีก
เอ้า
เออไม่
สองคน
ส่ง
ของ
มีใครส่งที่อยู่ให้ภูบินเลย
ไปแล้วที่ส่งไปส่วน
เออว่ะ
เฮ้ยหลุยอะส่งแล้วหลุยส่งที่อยู่แล้วแต่ว่าคือรอของอีกสองคนก่อนมันจะได้ส่งพร้อมกัน
ตัว เคยอ่านบ้างไหมไลน์กลุ่มอะฮะ
ครับผมที่อยู่ ครับผมที่อยู่บ้านผมนะผมก็1015อ๋อไม่เราเล่น
เดี๋ยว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 
เอ้ย
หลังไมค์หลังไมค์
คัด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 ใจเย็นใจเย็น
เออ
โอ้โห
แหม เจ้าที่อยู่จะบอกคนอื่นได้ไงบอกเราคนเดียวก็พอ
เอ้ย
นี่
เฮ้ย
จัดไปหนึ่งอัน
ที่อยู่ผมไม่ต้องบอกหรอกครับเพราะว่านีโม่เขามาบ่อยแล้ว
อะไรกันเนี่ย
<laughs>
เขามาบ่อยแล้ว
ผมไปจนรู้แล้วครับผมไม่ต้องรู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นที่แขนไปฉีดวัคซีนมาครับผม
เป็นไงครับฉีดวัคซีนน้องภูวิน
ไม่ได้มีอะไร ปกตินะคือตอนเนี้ยรู้สึกว่าปกติมากเลยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ เกิดขึ้นคือแบบมันรู้สึกหิวอะ
อะไรนะ
ไม่
เอ้ยรู้สึกหิว
ผมว่ามันเป็นปกติของร่างกายคนมากครับผมว่าเรื่องนั้น
ไม่แบบมันกินเรื่อยๆอะมันไม่อิ่มอะ
ไม่อ๋อ
อ๋อ
แบบคือแบบ
ใช่เหรอ
วัยกำลังโต
วัคซีนมันไม่มีผลข้างเคียงไปให้คนหิวนะเว้ย
คนไหนเต้นฮอตซอสอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู
พอดี้ผมเป็นพวกคนที่ไม่ค่อยคุยกับเพื่อนนะครับก็พูดอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็
แต่รู้สึกว่าหิวอะ
ดูกันนะครับว่าคอมเมนต์แต่ละคนคอมเมนต์คืออะไร
คุยกับแม่ซื้ออีกแล้วปอน
คุ
เราต้อง
ยกับใครวะ
ไอ้นี่ชอบคุยคนเดียว
ช่วงนี้ติดโบรูโตะนะครับผม
ช่วงนี้ดูถึงตอนไหนละ
ดูถึงตอนที่70ครับผม
โอ้ยดูเร็วมาก
เขาทุ่ม โอ้ย
70เร็วนะกี่ตอนอ่ะทั้งหมด
ดูเร็วมาก
พอดีว่าอินนะครับผม ชอบอ่ะ
เออ
สรุปสนุกใช่ไหม
สนุกอยู่มันต้องแล้วแต่คนอ่ะดูแล้วชอบอ่ะ
อ่า อาจจะอินว่าแบบเพิ่งดูนารูโตะจบแล้วมาดูนี้ต่อมันก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ช่วงนี้ดูอะไรกันวะ
เฮ้ยภูวิน
ว่า
วัคซีนทำให้หิวเป็นผลข้างเคียงว่ะมีคนบอกไอ้เหี้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้หลุยหิวไหมหิวก็กินไม่ได้เหมือนเดิม
ไม่หิวนะคือฉีดมาแล้วง่วงเฉยๆที่ฉีดอะ
ตอนนี้ฉีดแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดของอะไร
ไอ้ปอนฉีดยัง
ของซีโนแวคไป
ฉีดวันจันทร์ฉีดวันจันทร์
อ่า
ฉีดไปนะ
โอ้ผมฉีดหลังสุดเลยว่ะฉีด 15
เฮ้ยวันจันทร์ก็ฉีดเหมือนกันนี่ก็จะไปอีกเข็มสอง
เข็มสองโอ้เข็มสองผม
ใช่เหรอ
เข็มสองได้ตุลานู่นเลย
ใช่ใช่ใช่เห็นคนบอก
ทำไมคุณไม่บอก เขาฉีด2แขนพร้อมกันเลยวะ
เดี๋ยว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 ห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน เออ
ต้องบอกไปแล้ว
ทำไมคอมเมนต์มันค้างอ่ะคอมเมนต์มันค้างเหรอ
อันนี้ก็เก่งเกิน
ไอ้ปอนพรุ่งนี้ไปบอกเลยพี่ครับผมฉีดทีเดียวเลยครับ2เข็ม
เฮ้ย เฮ้ยเกินไป
ฉีดของอะไรกันนะ
ลองดู
น่าจะแอสตานะครับ
นี่โอฉีดวันไหนอ่ะ
15โหแอตตาเนี่ยพวกอ่อนแอผมมีซีโนแวคพวกอ่อนแอ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
Every time I see you
นะครับและคุณปอนก็ได้หลุดโลกจากพวกเราไปแล้ว
ใช่ครับผม
ครับ
เออ
ที่จะพูดตัวเธอ yes I'm back at all of that
อืม
เป็นชอบจริงๆนะ
โอเคไหมเนี่ย
เออจริง
ไหวไหมเนี่ย
ทำไมมันเปลี่ยนเป็นแจฮยอนไม่ได้ล่ะ
นี่คือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับทุกคน
อาแจฮยอนมาอีกแล้ว
ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ได้ฉีดเลยยังไม่ได้ฉีดเลย
ต้องฉีดเลย
อ๋อเขาเป็นอยู่แล้ว
อันนี้เป็นผลข้างเคียงของสมองมากกว่าเป็นผลข้างเคียงของสมองเอ้าหาย
ยังไม่ได้ฉีดอะไร
อ้าว
ไปหนึ่ง
ออกเลยงง
ไปไหนแล้ววะ
กูงง
งงเหมือนกัน
เดี๋ยวชวนเข้ามาใหม่แล้วกัน
เอ้า แบตหมดแน่เลยวะ
เฮ้ยแต่ เออน่าใช่เฮ้ยแต่ภูวินฉีดแล้วก็ต้องดูตอนกลางคืนนะว่าเหมือนจะเป็นไข้อ่ะเพราะว่าแบบรุ่นพี่ไปฉีดมาฉีดแอตตาแล้วแบบไข้ขึ้นสูง
โอ้
เออต้องอย่าลืม
อ่า อ๋อ
every time I see you
กินยาด้วย ฮะ มาแล้ว
โอเค
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไหว
อินไงอินไงอินไง
อันนี้คือติดโควิดปะเนี่ย
Descendant of the Sun นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อดู
คุยกับใครเนี่ย
คุยกับทุกคนครับ
อ๋อครับผม
ครับ
มันซีรีส์มันก็จบไปนานแล้วนะปอน
เออ
พอดีว่าชอบฉากโทรศัพท์อะครับ
เขาดู
เออมันเท่มันเท่
อ๋อที่คุณบอกว่าคุณอยากเล่นฉากงั้นไหม
ใช่ใช่
ผมว่าโทรศัพท์คุณตกอ่ะ
อยากเล่นเป็น character แบบนั้น
ผมว่าโทรศัพท์ตกชัวร์เลย
อยากเล่น character แบบนั้นนะครับ อยากเล่น character แบบ
อ๋อ
character แบบนั้นอ่ะเออ
ทำไมคุณไม่เล่นนะครับในปลาบนฟ้าทำไมคุณไม่เดินปัดโทรศัพท์ปีอย่างนั้นล่ะครับ
ชอบ เออว่ะ
<laughs>
เออน่าจะขอ
ทำไมเราไม่เออ
พี่กอล์ฟแบบไป
เออไม่ขอก่อน
ได้ ทีมอาร์ตด่าตายแต่โทรศัพท์กู
ทุกคนครับ ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่าช่วงนี้ทุกคนนะครับ ว่างไหม
<laughs> ยังเก็บไว้อยู่อีก
โอ้ เอากลับจริงเหรอวันนั้นนะ
ยังเก็บ
ว่างไหม
เอาไปอยู่บ้าน
ไว้อยู่อีก
โหลดกันหรือยังครับผมสติกเกอร์ไลน์นะครับผมนี่
อ่า อ่าขายก่อนขายก่อน
ติดไม่ได้เลยครับผมสติกเกอร์ไลน์นะครับ
ขายของเก่งไปหนึ่ง
ว่างไหม
คุณนีโม่คุณโหลดหรือยังอ่ะผมเห็นคุณยังไม่เห็นส่งมาเลย ซื้อยัง
อะไรนะ
ซื้อหรือยังสติกเกอร์อ่ะ
ผมเหรอ ผมซื้อแล้วสิครับ
ใช่หรอ <laughs> ไม่เห็นมีเลย
เอาผมซื้อแล้วผมต้องส่งให้คุณด้วยเหรอ
เอออวดเนี่ยอวด
แหม
ไอ้
เนี่ย
ของดีมีไว้ให้แบ่งปัน แบ่งเพื่อนกันหน่อย
พอได้ส่งสติกเกอร์ให้ใครบ้างยังตั้งแต่แบบส่งทุกกลุ่มเลยส่งทุกกลุ่ม
เออผมรู้สึก
ส่งลงไปในกลุ่ม GMMTV ที่ปอนส่งไปสัก 3 อัน
เออปอนปอนเออสามอันนะสามอัน
เอ้ยกล้าจริงทำดิ
อ้าว
ว่างไหมว่างไหม
กล้าจริงทำดิ
กล้าเบ้ากล้าเบ้า
คุณเท้าเหรอครับ
ครับผมท้าคุณครับ
ท้าครับ
ท้าสิท้าท้า
อ้าว
ท้า รออะไรล่ะ
โอ้
ให้
ผมว่าคุณไม่กล้าหรอก
ถ้าผมทำแล้วผมถ้าผมทำผมจะได้อะไรผมอยากรู้จังเลย
คุณได้ใจพวกผมไปเลยครับเอาไปเลยสามใจ
<laughs>
ได้
ผมจะ
งั้นเปิดไลน์งั้นเปิดไลน์
ยกย่องว่าคุณคือ ท่านปอนท่านปอน
รออยู่นะรออยู่นะรออยู่นะ
ผมว่าคุณไม่กล้าหรอกผมว่าไม่กล้าหรอกมัน
แล้วทำไมต้องเดินออกมาหน้าบ้านเนี่ย ส่งสติกเกอร์ต้องเดินออกมาหน้าบ้านด้วยเหรอ
มันไม่ได้ออกหน้าบ้านเข้าไปในห้องแล้วก็ออกมานั่งแต่ผมจะอยู่อีกประมาณ2
อ๋อ
นาทีครับ ในเมื่อ
ไปไหน
ไปไหน
เกิดการท้าทายเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ส่งไปส่งไป
อ่าเอาจริงเอาจริงเดี๋ยวดูก่อน
ส่งไป
เอามา
เดี๋ยวดูก่อน
หาเนี่ย
ว่างไหมว่างไหมว่างไหม
ปอน THA underscore
เดี๋ยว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 
แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ย
SA
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเลย ส่งไปเลยพี่ถาครับสติกเกอร์ผมหล่อไหมครับลงไปเลยลงไปเลย
เออ
ลงไปเลย
เอาอีกแล้วเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
ไอ้นี่ก็เล่นพี่ถาจังเนาะ
เอาไป
ใช่ไหม
เฮ้ยปอน เล่นมึงเล่นทั้งทีอะเอาให้สุดดิวะเล่นทั้งทีนึง
ไม่ใช่แฟนคลับแท็กแอดหาสถาพรแล้วนะ
ผมจะเรียกท่านปอนท่านปอน
ทำไมจะส่งดีป่าวะหมายถึงว่าส่ง
จริงนะส่งในกลุ่ม
จะโดนใครเขาว่า
ส่งไป
มาส่ง
ดูดูดูพี่ยุ้ยคอมเมนต์แล้ว
ส่งเลย รออยู่ อีดีโอ
เอา
อีดีโอ
เฮ้ยเฮ้ยส่งมาแล้วประเด็นอันเซอร์กัน
เฮ้ย
อาจจะทำไมไม่
ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
ต้อง โอ้โห unsend ทำไม
ตอนนี้ผมจะเรียกคุณว่าท่านปอน ท่านปอน
แล้วท่าน unsend ทำไมอ่ะท่านนะ
โอ้ unsend อย่างนี้
โอ้
กระจอกปอนแล้วอย่างเงี้ยกระจอกปอนเฮ้ย
พี่ยุ้ยผมส่งลงกลุ่มแล้วแบบไม่ unsend ได้ป่ะเขาจะว่าผมว่าผมเป็นแบบเด็กไม่น้องไม่น่ารักป่ะ
ไม่ก็บอกแล้วไม่ต้องไปส่ง
เขาคงไม่ว่าหรอกเขาคงไอ้นี่เป็นอะไรวะ
คุณอย่าไปส่งกลุ่มเลยคุณส่งบอสดีกว่าถ้าเราเล่นตัวบอสเนี่ยก็คือทุกอย่างจบแล้ว
เดี๋ยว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 
อยู่ข้างบน
อะไรเงี้ย
เบาหน่อยเบาหน่อย
เขาอยู่ในกลุ่มปะล่ะเดี๋ยวจะส่งถ้าเขาอยู่ในกลุ่มอ่ะเดี๋ยว
นี่ก็เล่นบอสจริงเนาะ
add เข้าไปแล้วเดี๋ยวส่งมาให้เขา
โทรไปเลยโทรไปเลยเฮ้ยไม่ใช่ ส่งมาเลย พอละพอละ
โอ้
เดี๋ยวผมโดนด่าครับพอแล้วครับ
โทรไปเลยนี่ก็อีกระดับหนึ่งนะ
อยู่มา5 ปีแล้วยังไม่มีเบอร์เลยเนี่ยโทรไปได้ไง
เอ้า คราวหลังเข้าห้องพี่ถาขอเลยพี่ถาขอเบอร์พี่ได้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาผมไม่ขอเบอร์ใครก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาเรื่องซีรีส์ดีกว่า
โอเคโอเค
อย่าไปวกเยอะอย่าไปวกเยอะต้องให้ดึงกลับมาตลอดเลยไหมพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยต้องมีตัวดึงไว้
ไม่เป็นไรครับทุกคน รับรู้ทุกคน
ตัวอย่าง EP หน้าดูหรือยังตัวอย่าง EP หน้า
เออตัวอย่าง EP หน้ายังไม่เห็น
ผมดูแล้ว EP หน้าฮาร์ดจัด
ใช่หรอ
EP หน้าฮาร์ดจัด
ใช่ไหนคุณเล่าซิว่าเห็นแวบๆว่าจะไปเจอหมอกใช่ป่ะ
จะไปดรา
เรื่องกับมีนใช่
อะไรนะ
ม่ากันนิดนิดหน่อยหน่อย
ป่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง spoil ได้ป่ะ spoil นิด
ไอ้หมอกเหรอโดนผมกระทืบดิ
ๆเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
รออะไรอ่ะ ผมรู้ความจริงแล้วผมกระทืบเลย
พี่ไปที่
ทุกคนครับนี่ผมจะไว้ผมยาว
ไปกระทืบพี่ชายมีเนี่ยนะ
โหดเหลือเกิน
อะไรนะ
ผมคิดว่าผมจะผมนะครับ
นี้ ไปกระทืบพี่ชายมีเลยแล้ว
ผมรู้แล้วเหรอว่าเป็นพี่ชายมีน
พี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ยผมจะไว้ผมยาวดีจงฟังนะพี่ยุ้ย
เดี๋ยวต้อง ก็เห็นใน EP หน้าไง ตัวอย่างมาละ
ไม่มีใครห้ามผมได้นะครับ
อ๋อ
ฮะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ตัวอย่างมา
ดีจงซอก
ตัวอย่าง ตัวอย่างมาว่าอะไรวะหลุย
พี่ปอมพูดว่าอะไรนะ
ตัวอย่างก็
จะไว้ผมยาวแบบลีจงซอกครับผม
กำลังฟัง เดี๋ยวก็โดนพี่ยุ้ยบอกให้ตัดอะ
อ๋อ
พี่ยุ้ยก็ห้ามผมไม่ได้หรอกผมจะกลายเป็นลีจงซอกไทยแลนด์พี่ยุ้ยรู้จักปะ
จงซอก
จะเป็นอยากให้เขาทำ
พี่ยุ้ยไอ
W เวอร์ชันไทยเหมือนกันนะผมอยากแบบ เล่นเป็นแบบลีจงซอกนะครับพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยบอกว่ามันบ่นอะไรเนี่ย
ทุกคนงง
ใช่เหรอ
ทุกคนงงก็นี่ไงยุ้ยยุ้ยมันบ่นอะไร
ผมไม่ต้องพูดเองก็ได้มั้ง
ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์พี่ยุ้ยเลย
เนี่ยพี่ปอนคุยกับใครอ่ะพี่ปอนคุยกับแม่ซื้อละ
แม่ซื้ออยู่คุยกับแม่ซื้ออยู่
มาเดี๋ยวผมจะไว้ผมยาวแบบแล้วก็จะเล่นขอให้ทำ W เวอร์ชันไทยนะครับแล้วก็ เป็นลีจงซอกครับพี่ยุ้ยโอเคปะ
W เวอร์ชันไทยเหรอ
ระวังหลงรักผมนะพี่ยุ้ย
เออ เออ
โอ้กูเริ่มเหนื่อยใจกับมึงจริงๆ
เขาทำแล้ว เขาทำไปแล้วเพื่อน
อ้าวทำแล้วเหรอโอ้
เอ้า
พี่ยุ้ยบอก
โหไม่เอาผมเป็นพระเอกวะเนี่ย
ใคร
เออ
ทำใครเล่นน่ะ
ช่อง True ทำช่อง
ผมเล่นไงครับ
True ID ทำ
ใช่เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่าวะไม่มั่นใจ
เซนโซ่ก็ขอเป็นผมแล้วกันครับ
ถ้าเกิดผม <laughs>
<laughs> ผมจะเป็น
นี่เดี๋ยวผมอะไรวะถ้าเกิดผม เล่นเป็นลีจงซอกพี่เวียจะหลงรักก็ได้นะแบบ แบบอุ้ยตายแล้วอะไรเงี้ยแบ
ภูวิน ง่วงเหรอง่วงเหรอ
บอุ้ยตายแล้วเนี่ยน้องปอนแบบ
ง่วงเหรอ
เล่นเป็นลีจงซอกด้วยอะไรเงี้ยพี่เวียแบบอาจจะแบบ <gasps> โอ้ไม่นะจิตใจฉันมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าลีจงซักเล็กกับมึงอะซอกเล็กอะรู้จักว่าซอกเล็ก <laughs> ซอกเล็กคือ
อ๋ออะไรเนี่ย
อาหารอีสานอะที่มันเน่าๆอะซอกเล็กอะ
ซกเล็กเหรอ
จริงจริงซอกเล็กอะที่ในบิตาบีนมันพูดอะ
ใช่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 
เคยกินซอกเล็กปะ
<laughs> ซกเล็ก
ปอนเป็นอะไรอะเป็น
เออ
คนพูดไม่ค่อยเก่งครับผมแต่ว่า
พูดไม่หยุดเลยนะ
รักหมดใจ
หรอ
พูดไม่เก่งเนี่ยพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ผมว่าคุณ พูดไม่เก่งแต่คุณพูดไม่หยุด
พูดไม่เก่งที่พูดเออ แต่พูดกับคนเดียวนะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจไงเข้าใจไหม
เออ เออเจอ
หลายๆคนชอบถามถึงมุกเสี่ยวผมก็จัดให้
นีโอเรื่องมุกเนี่ยผมว่าคุณเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะ
ไง
<laughs> มาดิก็มาดิครับ
ไหน ไหนเราลองภาษาเกาหลีสิ
มาดิครับ
อย่างภาษาเกาหลีเนี่ยได้ไหมเกาหลี
โอ้ผมเซียน
เฮ้ยอย่างพี่ชาย
อบพะ
เฮ้ยอากาศร้อน
อบอ้าว
เฮ้ยไก่ย่าง
อบโอ่งทุย
เฮ้ย
บ้าเปล่า
กบน้อยเฮ้ยยังไม่จบเลยโอ้ยเอ้ยกบ
อะไรนะ
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ยมันต้องสี่จังหวะ
น้อย
กบน้อย กบน้อยเหรอ อบ
โซโซ
ต้องฝึกอีกเยอะต้องฝึกอีกเยอะ
เอามึนไอ้ปอนมึนเหรอ ไอ้ปอนมึนเหรอ
โซโซมา
โซโซ
ปอนมึนเหรอ
เฉย
เดี๋ยวเด้อ
ลุย
แหม แหม ไอ้ปอนไหนเล่นแรงนะไอ้ปอนไหนเล่นแรงนะไอ้เวนเดี๋ยวนี้เล่นแรงนะ
อะไรอะ
อุ้ยนี่พี่ยุ้ยเขาส่งมาให้ดูเลยอะอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่เวอร์ชันไทย อะไรครับพี่เสียใจเลย
จะไปอยู่มากัน อันนี้นีโอกินข้าวยังอ่ะ
ผมอ่ะ ยังไม่กินข้าวเย็นเลย
อาบน้ำยัง
นี่กี่โมงนี่4
อาบแล้ว
ทุ่มมานะไม่กินมา
อะไรเนี่ย ยุ้ยซัง
ผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วผมก็เพิ่งไปทำธุระเสร็จ
อืม
ไม่เป็นไรพี่ยุ้ย
เหรอ
อืม
เดี๋ยวให้เขาทำ While You Were Sleeping เวอร์ชันไทยก็ได้เดี๋ยวผมเล่น While You Were
อันนั้นผมเล่นแล้วครับผมเล่นอยู่แล้วครับ While You Were Sleeping อ่ะผมเล่นครับ
While You Were Sleeping ต้องเป็นผมสิครับคุณเป็นคนน้ำใจไอ้
ผมเป็นทนายไงครับผมเป็นทนาย
คุณเป็นทนายคนนิสัยไม่ดีไปคุณเป็นทนายนิสัยไม่ดีไปเดี๋ยว
ผม
ผมเป็น
ผม
อะไรวะ
ผมเล่นอะไรก็ได้ครับผมรับทุกงานครับ
คังชอไม่ใช่คังชอเขาชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ
ไม่ผมเป็นอันนั้นน่ะตำรวจ
มีงานอะไรให้ผมทำผมก็ทำครับ
ผมเป็นตำรวจได้อยู่
อ๋อเป็นพระรองเดี๋ยวนะลีจงซอกใน While You Sleeping ชื่ออะไรนะ
ชิมิโซ
มีคนบอก
ภูวินปะ เราไปดูการ์ตูนดีกว่าปะเราไปดูการ์ตูนปะ <laughs> เราไปดูการ์ตูนกัน
ไป เราไปสองคนไป เนี่ย
เดี๋ยวพอเล่นเป็น
มีคนเขียนมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุยด้วย
เราจะพอ
ว่า
คุยด้วยเดี๋ยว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 คุยด้วย
เล่นเป็น เดี๋ยวพอเล่นเป็นลีจงซอกมาเดี๋ยวพี่ยุ้ยแบบใจละลายไงไม่เอาดีกว่าเออ
มี
โอ้พี่วิไปแล้วมั้ง
เนี่ยมีคนเขียนมานะ วันนี้เป็นวันที่พี่ปอนพูดเยอะที่สุดแต่พูดคนเดียวนะ
ใช่ ปอนเมื่อกี้ปอนบอกว่าอะไรนะ2 นาทีเดี๋ยวไปละ
เออ
<laughs> ไหนบอก2 นาทีเพื่อน
ผ่านไป 10 นาที
ไปแล้วก็ได้มีทุกคนไล่ผมนะครับ
เอ้ ยเอ้ยอย่างงอนดิอย่างงอนดิ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ
ไอ้หลุ
ไ
้
ยทำไมไป
ม่เดี๋ยวจะต้องไปแล้วจริงๆ
เอาแค่บอล ไปไหนอันนี้ไปไหนนะถามก่อนไปไหนจะไปไหน
ไปอาบน้ำครับผม
เอ้ยมีโอยัง
รีบอาบไป
อ่า
ไม่อาบ
ไหน
โอเค
เลย
ฮะ
เฮ้ยผมต้องรีบไปอาบน้ำ
อาบแล้ว
เอาอาบแล้วเหรอ
แล้วก็ ทำธุระครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะปลาบนฟ้าเหลืออีก2 ตอนนะครับผมก็
ครับผมฝากติดตาม
นะขายก่อนขาย
จะจบแล้วครับ
ครับ
ก่อนนะ
แล้วก็ยังไงก็ฝาก
ครับ
แบรนด์เสื้อผ้าอพอลโลด้วยนะครับผมกับ Dial Black นะครับ
มาขายยัง
ผมฝากด้วย
มาขาย
เปิด pre-order นะครับ
นะครับแบรนด์เสื้อผ้าอพอลโลนะฮะทุกคนนะฮะช่วยเพื่อนขาย
ครับ
ใช่ครับผมฝากด้วยครับอพอลโลครับ
ของนะฮะ
ไปแล้วนะจ๊ะ
ครับผมบ๊ายบาย
วันนี้ อารมณ์ดีไหมจ๊ะ
สรุปคือมันเข้ามาขายของ
คนนั้นเขาไหวไหมเนี่ย
แล้วมันก็ไป
โอ้
คนนั้นเขาไหวไหมเนี่ย
อะไรอะไรอะไรของมันวะ
งง ทำงง
คุยกับแม่ซื้ออยู่เขาคุยกับแม่ซื้ออยู่
เข้ามาคุยคนเดียวแล้วก็จากไป คน
<laughs> นึกว่า
งงเลย
นึกว่ามันเราพวกเราสามคนมานั่งดูไลฟ์เขาอยู่
เออ เออ
อะไรของมันเนี่ย
เขาถามว่าปลาบนฟ้ามีตอนพิเศษไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ยไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก
เอ้ยถ้าทุกคนขอให้มี
ใช่ไหม ต้องมีสิ
ใช่ก็มีฮะอาจจะเป็นผม
ถ้าทุกคน
เออ
ไปร้องเพลงข้างๆแทนก็ได้
ขอ
เออไม่แน่ไม่แน่เออ
ก็ไม่แน่ เดี๋ยวข้าพเจ้าขอไปด้วยดีกว่า
เออเนี่ย
ไปแล้วเหรอภูวิน
น้องเขา เออ
เฮ้ยถ้า
ไปละ
ภูวินไป
ภูวินไปนี่คือเราหลุดเลยใช่ไหม
เราต้องไปดิเพราะว่ามันเป็น
ใช่เพราะ
เอาเหรอ
โค้ด
เราอยู่ในไลฟ์เขาใช่ไหม
เอาเหรอเอาเหรอขอโทษ
ใช่
ภู
ไป
แล้วต้องทำไง
วินไปไหนง่วงแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวลงไปข้างล่างไปอยู่กับพ่อแม่
ได้จ้ะโอเคมีใครจะฝากอะไร
เอาละ
ลอง
ไหมฝากอะไรก่อนไปไหม
ฝากเลยไหม
ฝากเสื้อผ้าแบรนด์อพอลโลด้วยนะครับ
ฝาก
ครับผม
ครับผม
ฝากของผมด้วยครับดาวแบ็คครับ
อ่ะครับงั้นฝากซีรีส์แล้วกัน
อะไรนะชื่อแบรนด์อะไรนะ
แล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องปลาบนฟ้าทางช่อง
อ่า
GMM 25ทุกวันศุกร์เวลา 22:00 น
ดูย้อนหลังไง ดูย้อนหลัง
และย้อนหลังบน LINE TV เวลา 22:00 นนะครับ
ครับผมซึ่งจะถือทุ่มครึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูแบบ uncut ใช่ไหมมันมีซีนอันนั้นใช่ไหมประทับตาที่มัน
ครับผม ใช่ใช่เลยสองตอน
ไม่ตัด อ่า
อ๋อ
แต่ในช่องมันตัดสั้นมากเลยนะ
ใช่ใช่เขาบอกอยู่ใน LINE TV ที่มันแบบไม่ uncut อะ
อ่า โอเคไปดูกันนะครับทุกคน
เรียกว่าไป
บ๊ายบาย
ได้ครับ
บ๊ายบาย
คุณหลุยเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ